ด้วย สองทาง สลับกันได้สองทางนะครับ แล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะครับร่วมเว้นระยะห่างด้วย
เรียนเว้นระยะห่างด้วยมีเทปไว้ให้แล้ว ก่อนแล้วค่อยเดินออกไป ฝั่งนี้ใช้มือกดเอานะ มาได้เลยมาได้เลย นักเรียนเห็นพื้นที่ว่างสีแดงนักเรียนก็เดินท่าไปเลย จะได้รู้เรื่องต่อไป รอก่อนนะคะแล้วก็ยืนตรงช่องสีแดง แล้วค่อยเดินออก นักเรียนเดินแล้วก้าวมาเลยก็มาเลยมาเลยมา เดินมาเลยเหยียบเส้นเหยียบเส้น ปากน้ำ
แล้วนะคะเราจะต้อง มีพื้นที่ให้พี่ม หก นะคะในในส่วนตรงนั้น แต่แถวนักเรียนคุณผู้ชมหน้าค่ะ สองสาม
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มี สวากขาโตภควตาธัมโม
เป็นวันที่เรารอคอยนะครับสำหรับการเปิดภาคเรียน นะครับวิถีชีวิตใหม่นะครับวิถีชีวิตใหม่ในสถานการณ์โรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างน้อยแล้วหกข้อนะครับหกข้อหนึ่งต้องสวมหน้ากาก ด้วยหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก็แล้วแต่ต้องเป็นวิถีชีวิตใหม่ของเรา นะครับถ้าใครอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เราอาจจะต้องขอความร่วมมือจากลูกทุกคนนะเราอาจจะเตรียมผ้าผ้าขนหนูเล็กๆมา
พวกเรา เป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะคะในปีนี้ ทุกอย่างชีวิตเราจะเปลี่ยนไปเราจะเข้าสู่ New Normal นะคะ นะคะ ใช้แล้วทิ้งก็คือใช้ในหนึ่งวันแล้วก็ทิ้งเลยค่ะน้องๆไม่ต้องเก็บเอาไว้ใช้ต่อ ด้านในของหน้ากากเพราะว่า ถ้ามีเชื้อโรคนะคะนะคะแต่ผ้านี่คือใช้ซ้ำได้ หน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งถ้าน้องจะทิ้งหน้ากากอนามัยนะคะ ถ้าจะทิ้งทิ้งใส่ถังขยะได้ไหมคะทิ้งเลยได้ไหม ไม่ได้ถือว่าเป็นขยะติดเชื้อนะคะ
ระยะนะคะ เดินนะคะ ที่ให้ความร่วมมือ คุณครูมห้าเชิญเลยค่ะ วันนี้ของเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ให้คุณครูที่ปรึกษาพบปะนักเรียนชี้แจงนะคะ
มีการ เรียนนะคะตามโครงสร้างรายวิชาโครงสร้างของรายวิชาที่หนึ่ง ของภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็คือโครงสร้างนะคะของรหัสวิชา จะมีการ เก็บคะแนนนะคะห้าหน่วยการเรียนนั่นเองนะคะครูจะแนะนำให้นักเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง มาตรฐานตัวข้อที่หนึ่งทับหนึ่งมาตรฐานข้อที่หนึ่งทับเก้านะคะแล้วก็มาตรฐาน ข้อ
นันทิตาครับ
ได้ยินค่ะครู
โอเคครับอ่าซีรีนซีรีนได้ยินเสียงครูไหมครับ
ค่ะ
โอเคนะครับอ่ะ ก่อนที่เราจะพูดถึงภูมิศาสตร์เดี๋ยวนักเรียนตอบเลือกถามทีละคนครูอยากรู้ว่าตอนนี้นักเรียนคิดว่าภูมิศาสตร์คืออะไรนะมีไหมอ่ะให้หัวหน้าก่อนละกันกสิริกสิริคิดว่าภูมิศาสตร์ในมุมมองของกสิริ ที่เราต้องเรียนรู้ถูกไหมครับอ่ะ โสภิตา ชื่อโสภิตครับผิดไม่เป็นไร แต่ครูอยากรู้ว่าหนูคิดว่ามันคืออะไร
เสร็จแล้วก็เดินไปเลยค่ะเดินไปซื้ออาหารเลยค่ะตามตามตามลูกศร
อ่าได้แล้วค่ะผ่าน
ส่งส่งถ้วยอาหารให้นักเรียนด้วยค่ะ
ขอนี่ค่ะ
เอา ลูกเธอเธอไปนั่งเลยตรงไหมตรงไหมไม่ไปตรงไหม
โอเคอร่อยไหม อ่า
ลูกนี้ได้กินไปเลยนะ
โอเค
ตักโชว์มั้ยไหม